เหี้ยกูเห็นแต่ดินน้ำมันไม่เห็นเหี้ยเลย
จริงเพชรอะ
เอ้ยเพชร
ไหนเพชร
ไอ้เหี้ยแมวดินน้ำมันไอ้สัตว์
ไหน เจอเพชรแล้วบอกกูด้วย
เดี๋ยวพี่
ขากูโดนไปเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่
โอเค
What the hell ได้แล้วสกอร์ปิโอซิมอน
เออ
พร้อมลุย
กูขอสักยี่สิบนะ
เออเฮียแมลงโคตรจี๊ด เฮียตัวแม่งสาย up speed นี่หว่า up speed ได้อย่างเยอะ
ไอ้สกไอ้เวลเบสมันเยอะป่ะมันเวลไม่เท่าไหร่อะตอนมึงจับมา
เจ็ดสิบกว่าๆมั้ง ไม่หกสิบ
เออมันเลยอัพไปเยอะ
ดูดิแมลงจี๊ดมันอย่างเร็วเลย
ไอ้ตัวนี้มันเวลสองยัง stat มันขึ้นอย่างน้อยเลย
แล้วธนูมันเปลี่ยนลูกยังไงอะ
แมลงจี๊ด
<laughs> อะไรวะนั่นอะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเร็วเท่าไหร่อะทาม
พันหนึ่ง
สองพันเนี่ย เฮ้ยเหี้ยกูอยาก
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ตรงไอ้เหี้ยกูต้องบอกว่าตรงไหนดีวะเนี่ยกูอยู่ตรงเอ่อ
มึงบอกลักษณะแถวบ้านมาก็พอแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ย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 ข้างหลังมึงเนี่ย
ไหน
อยู่ข้างหลัง
เนี่ยนะ โอน นอนตัวกระดิบ
แล้วทำไมมันแล้วทำไมมันเทไม่ติดเนี่ยไอ้เหี้ยมันกินเนื้อกูไหมเนี่ยแล้วมันจะ
กินเนื้อกินเนื้อ
ยิงมันเท
ตอนนี้มันยังไม่หิวอะมันต้องรอให้มันหิวก่อน
มึงรอดิ
ต้องรอมันหิวก่อนเว้ยถึงแล้วมันกิน
ต้องรอตรงนั้นตลอดไปเอามึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูเร็วไง
เอามาฉี่เอามาฉี่ดิ
ไหนมึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
เฮ้ย เอ้ยโตเกียวริวเดโตเกียวอ่ะ
มันเรียกไม่หยุดเลย เอ้ยกูขี่ไม่ได้กูขี่ก่อน
อ่าหยุดละ
โอ้โหตีกูด้วย โอ้
เอ้ยเราไปแว้นแล้ว
ไอ้กดชิปด้วย ไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยยัดแม่สัส
เราตัวแรงกูไปแว้นอะไรเงี้ย
ว้า
หายไปแล้วสัตว์มองไม่ทัน
อะไรวะ
แมลงซูมาล่าวันกู
เหี้ย
มันเอามันเอาไปจับมอนได้นะตัวกูอะเพราะว่าแม่งตีแล้วมันติดพิษไอ้เหี้ย มันติดเป็นในเนี้ยตันอะ
อ่ากดอะไรลง
เอ้ยเอาไปแว้นไม่หยุดเลยเอ็กบอกแมงสาบเนี่ย
กด E ไหม กด E ไปเนี่ยกด E ลงวะโอ้โห
กด E ลง
พอกระโดดลงกระกระโดดลงแม่งโดดมาห้าเมตรอะแม่ง
ตัวมันแรงตัวมึงก็แรงเหมือนกันที่
ความเร็วไง
ไม่ตัวอะไรอ่ะ เอ้ย เออเออเอออย่าอย่าอย่าไอมอน
พี่เร็วน้องใครตามท่านใครก็ได้ยินพี่ที จอด อุ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
ฮะเปิดที
เออกดตัวที่ตามส่วนกดตัวยูให้หยุด
ตามมาดีโง่
อะไรอ่ะ
ยูมันย่อมาจากคำว่าหยุดไง
ทำไมมีออ ออโรซอล่าไม่ใช่ ต้องไปหาลูกตัวลูก
นี่ตัวนั้นอยู่ไหนวะ เอ้ย
เฮ้ย
มันไปนอนเล่นอยู่ไหนวะ
มอนบอลวะวะตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงกดตีเหรอไอ้เจ็ด
ข้างหลังไง
มึงกดตัวตีที่หลับเหรอ
โอ้เหี้ยละ
ไม่ได้ลาบมันมันโดนจิกอยู่นี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันหลับอยู่กูเพิ่งเอายัดเอาเนื้อยัดมันเนี่ย
กูเห็นกูเห็นนกสองมันลุมจิกอยู่กูเลยเข้าไปตี
เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวไหนวะ
เหี้ยตายตาย
แล้วตัวที่กูยัดไปไหนวะเอ้าหายไปแล้วไอ้เหี้ย กูเอาแมงป่องไปลอยน้ำเนี่ย เฮ้ยนี่มันเรือนี่หว่าไอติเกโนอยู่เวโวไอแปมมาดูตรงน้ำดิไออาลูเม ดูตรงน้ำตกอะสกาดิโมโนซาชี
โอ้ยมืด
มึงจะเห็นแบบไอ้เหี้ยมึงเห็นกระทงลอยน้ำอยู่อะอีซือเดินโนซา
<laughs> เอ้ยอะไรอะไรแม่งขี่ผ่านกูไปแล้ว
โอ้ กูเป็นกระทงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
กระทงลอยน้ำเลย
ไอ้เหี้ยกลับไอ้สัตว์แม่งมืดไอ้เหี้ย
กูลอยกระทงเลย
รอช้าดีกว่าค่อยแล่น
รอหากูรอหาไอ้ตัวหางทุหางตุ้มหางตุ้มแม่งฟาร์มเหล็กดี
เข้าไปเรื่อย
กูกะว่าจะไปจับจะได้มาฟาร์มเหล็กเยอะๆ ไหนไปสำรวจตรงนี้ดิมีอะไรอ่ะ มีอะไรให้จับเปล่าโอ้ยมีตัวนี้ไง นี่เนี่ย อ้าวเรียบร้อยหลับเลยเอาสัตว์ตามกูมาด้วยนะ
ไอ้แปมไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนน่ะ
ส่ง เอส โอ เอส มา
นะกระโดดดึงๆอยู่นี่
มึงตามมาไหมตามมาต้องฟากับตัวตึง
ไม่ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ฮึบ ฮึบฮึบไปแล้ว
เห็นปะเนี่ย ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาหน่อย ให้กูเดินไปหาง่ายกว่าวะ โอ้เหี้ย เออ
อ้าว
เออ โอ้โอ้แหลกแหลก
แม่งไม่หลับแม่งตายห่าไปเลย
มากูมาละเหี้ย เออเออ
เหี้ยอะไรเกิดขึ้น
เกือบบินแล้วกู <chuckles> เกือบบินแล้วกูไอ้เหี้ยแค่เดินก็จะบินแล้วไอ้เหี้ยตัวกูอะ โหดมาก
โอ้ เฮ้ย ไม่นี่หว่าไอสัตว์นกไข่วะเนี่ย มึงไข่เนี่ยเหี้ยคิดว่าไอเจ็ด
แม่งเก็บโคตรนานเลยยางไม้เนี่ย
อ๋อไดโนเสาร์กูเอาอะไรเหี้ยอ่าช่วยหน่อย กูเพิ่งจับมาแม่งเอาแล้วไอสัตว์ปลาตายห่าหมดเลยเหี้ยปล่อยมา มาดิมาดิมึงอยากฟัดเหรอ มึงอยากฟัดก็มาได้หมดอ่ะมึงฮิวมาดิ กะสวดแม่งเป็นเฮียละไอ้เฮีย เอาเอาเฮียอยากเดือด หมูโง่มาดิกัดตูดแม่งนี่ เรียบร้อยหลับแล้ว กูได้แล้วกูได้หมูมาแล้วกูตั้งชื่อว่าฮอกมอนฮอกไลเดอร์
ฮิวเลือดเพื่อนได้ไง
ไอ้แป๊ม
อะไร
อยู่ไหนอยู่อยู่บ้านปะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านทำไม
มึงเห็นกูว่าอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวกูบินโชว์
บนเนี่ยวะ
บนบนภูเขาอะบนน้ำตกอะมึงเห็นปะ
อ่าฮะ
เห็นนะ
อ่า
เดี๋ยวกูบินโชว์ไอ้น้อง
เปลี่ยนแต่ขี้บินได้
ไปแล้ว กูลอย
<laughs> ไอ้เหี้ยโป
นี่มันจะบินข้ามเกาะ
เลย กูโป
นี่มันจะบินข้ามเกาะ
แม่งโปย โป
เฮียกูลอยไม่หยุดเลย
โป
กูมัวใครบอกแมงป่องบินไม่ได้เฮีย
ไอ้เหี้ย
กูจะตายแล้วเนี่ยถ้ำอยู่ไหนเนี่ย
เออกูกูตาย
หาอยู่
ไอ้เหี้ยทางมันชันอะไปไม่ได้ที่
พี่ชาย พี่ชายผมมาฆ่าวะเนี่ย
เฮ้ย กีก้าวะ
ไอ้เหี้ยกูต้องกลับก่อนว่ะ
มึงกี่
ชุดแตกหมดแล้วไอ้เหี้ย
มึงกี่ก้าเดี๋ยวกูซิกมาเลยอะ ซิกมา sigma boy sigma boy ซิก
โอ้ยเชี่ยแมวกูตายแน่เลย ตกสูงขนาดเนี้ย
มึงกดโดดพอดีดิ
ตาย
กูเห็นไดโนเสาร์ฟิปตามมึงด้วย
ไม่ใช่ปะ แล้วก็อมจู
เอ้ยอะไรครับเนี่ย
มันไม่มี จี พี เอสด้วยดิเฮียจะดูไงวะเนี่ย
เนี่ย
อ้าวมี จี พี เอส ด้วยเหรอ
เออ
มีแต่ไม่ได้ครับ
ไม่เห็นรู้เลย
โอ้ย
มันพาวเวิลเลยเฮีย
โอ้ เออมันพาวเวอร์เลย
เฮ้ยตกสู่คันนี้กูตายแน่เลย
เออ
อ้าวไม่ตาย อ้าวเฮียชิบหายเดินใหม่เดินนู่นเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้กูตายซะ
ไอ้แปมตายแล้ว
ขี้ตายใช่ไหม
เฮ้ย มันกัดกูมันไม่กัดว่าแมวเหมียว
ไม่เคยเล่น Tekken เหรอ
แมวโง่
เอ้ยมันเล่นทิเคนว่ะ มันเล่นสตรีทไฟเตอร์
จริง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  สติแม่งควงควงมันเกินเถอะ
เอ้ยควงอะไรควงกระดอ
ห่วงอะไรอะ
ควงหาม
ควงควงจอยควงกระดองเหี้ย
นี่ไงกูเจอถ้ำแล้วมาแล้วมาแล้วกูอยู่ที่ ละติจูดที่สี่สิบลองจิจูดหกสิบ
กูอยู่เชียงใหม่อ่ะมาหากูด้วย
อ่าละติจูดสี่สิบแล้วก็ลองจิจูดห้าสิบ
กูไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูเข้าถ้ำแล้วกันผมมึงวาร์ปมาไอ้แปมพร้อมยัง
กูไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ หายหายหมดเลย
โอ้แปมผิดหวังผิดหวังผิดหวัง
เออมึงลองเข้าถ้ำเดี๋ยวเผื่อกูว้าไป
หายหมดเลยอ่ะ
แบบมึงติดสบายไงมึงเล่น Power บ่อยติดสบายเงี้ย
เอ อชิ อ่า
เฮ้ยชิบหายตกภูเขาโอ้ shit โอ้ shit no
เออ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จบเหี้ย
ไอ้เหี้ยมีแมวเป้าตามหลังกูโอ้เออเรียบร้อย warp เลยรอดแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแต่เนื้อเสาก็หาย
มาร์ค ไหนจะไดโนเสาร์มึงไปไหน
กูไม่ได้ขี่มันกูล่วงพอดีไอ้เหี้ยไอ้นี่ใครเนี่ยซานตาคลอสเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ซานตาคลอส
พ่อมึง เอากูมามามาทำทำเหี้ยอะไรเนี่ยกู
ค้างคาวมันเก่งนะมันอาจจะโฉบมึงทีเดียวมึงไปเกิดได้เลยอะ
จบเลย
กูเห็นไอ้เจฟแม่งนั่งลอยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
กูเห็นแบบว่าเหี้ยแม่งมาซานตาคลอสเหรอไอ้เหี้ย
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เจอแท่งเขียวๆด้วยเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไหนจระเข้กระละ
เนี่ยข้างล่าง
ไอ้แปมไอ้แปมมันฟื้นยัง
กูยังหลับอยู่เลยเนี่ยกูมืดมากเลยไอ้เหี้ย
เออเอามันดิ
มืดมากเลยคือเหี้ยอะไร
กูยังไม่เห็นเด็กติดทำเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ออก
นานไหมหลับ
เด็กติดทำ
ไหม ไอ้นี่ไงเจอได้ไทม์มึงมาเก็บดิ
กูเจอบอมบ์ดิโอคอโคดีโล อยู่ไหน
อยู่ความอยู่อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวามือ
กูเห็นแต่โคโรนาเดินมาไอ้สัตว์ขวามือเหรอ
อยู่ขวามือขวาขวามือตรงเนี้ย
ไหนขวามืออันนี้มันซ้ายสำหรับกูดิ เจอแล้ว
เนี่ย
นี่ปะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวไอ้นี่เป็นที่ค้าไม่ใช่เหรอโอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูโดนงูแซบอะ
มาฝั่งนี้ดิ
ตรงไหนอ่ะกูกำลังจะตาย
หลังไป
โอ้โหตะขาบเต็มเลยเพื่อน
จุ๊บ เย็ดเข้ขามันถุย
อ๋อข้างหลังตรงนี้เจอละ
ถุยน้ำลายใส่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 กูแล้วกูจะตาย
โอ้กูหลับเออกูตายว่ะแม่งมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ในน้ำด้วยเหี้ย
เอ้า ตื่นขึ้นมาแล้วฉันฉันโดนปาร์ตี้ทิ้งไว้ในถ้ำแห่งนี้
เอ้
ฉัน
ย
ต้องเอาตัวรอด
มึงเจอน้ำอมฤตไหมเนี่ยไอ้สัส
อาชีพกระจอกปะเนี่ยไอ้เจ็ดกูคงไม่รอดไปบอกใครแล้วฝากหอมแก้ม
ฉัน ฉัน ล้างแค้นพวกมันให้หมดเลย
ม่อนทุกตัวที่อยู่ในบ้านด้วย
เอ้ยไอ้พวก เออพวกมึงหยุดพูดสงสั่งเสียตัวเองเหมือนตัวเองเป็น
เอ
main character ดิสัตว์โคตรโง่เลยไอ้เหี้ยทั้งที่ตัวเอง
อ
<chuckles>
มึงก็ไม่ใช่ main character ไอ้สัตว์
ของกูอยู่ไหนนี่ไอ้เหี้ย
อันอันนี้คือเหี้ยอะไร
ของกูเราไป
ไอ้เหี้ยพี่ชายคิดว่าตัวเองเป็น character ไอ้สัตว์
อันอันนี้อะไรอะ Access อะไร Access
อ้าวไอ้แปมไปแล้ว
เมนคาแรคเตอร์
กูเก็บไปแล้วนี่อ้าวยังไม่เก็บเก็บแล้ว
เหี้ยจระเข้
เก็บกู้เรียบร้อยแล้ว
ชโลบัน มึงเขียวยัง
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะแมงม่อนอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
แดกยังไปกลับ
กลับไหนอะ
กลับบ้านไงไป
กลับไหนอ่ะ อ่ากูมาละกูอยู่ไหนเนี่ย
เลยวะ
กูก็ไม่เห็นนี่อะไรเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยมองเห็น
เอ้ยแมงปอแมงปอ
<chuckles>
มึงมึงแมงปอแมงปอ ไหนแมงปออยู่ไหนวะไอ้ก็มองไม่เห็น
เอกันจอยกัน วันวันนี้เราต้อง
โอ้ยคนมือเลยไอ้เหี้ย
เราเคยได้รับพลังนั้นไหมตอนนี้ขนาดแมงปอเรายังสู้ไม่ได้เลย
<chuckles>
เราเคยได้ว่า
เอาใครทำอะไรไหมยากเลยกูเอาไฟใส่ให้แล้ว
อยากกลับบ้าน มึงถามว่าทำอะไรกูอยากกลับบ้าน
เออกูอยากกลับบ้าน
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโคโรนา
เหี้ยพังกล่องดูแล้ว
วิ่งไปเลยเดี๋ยวกูวิ่งตามไปกูเร็วอยู่แล้ว
อะไรไม่ได้โอ้ยโอ้ยอะไรกันกูอะไรกันกู
ไปแล้วกูไม่รู้กูไปแล้วอะไรลิงกังกูลิงกังกูนะ
หลิงกังกูนะกูนะ
อีกังกูกูลิกูลิกูลิกูกังอีกอ้า
กูดีกูดีกัง กังกูลิงกังกู
ไอ้กูแล้ว
<laughs> ไอ้แบบกดกระโดดไอ้เหี้ย
ใครบินค่ะ
ว่ากูอยู่ไหนเนี่ยกูมองไม่เห็น
ไอ้แบบมันโปรยอะ
ถ้ามึง ต้องกดเดินถอยหลังเอา กดเดินถอยหลังเนี่ยมันจะไม่บิน
ไอ้กูมึน กู
ดึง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 
กูมึน
ไอ้ชิบหายแล้ว
ตลกเลยสัส
นี่ไงกูอยู่กลางภูเขาไฟเนี่ยร้อนๆเลย
โอ้โหกูว้าไปชิบหายแล้วไอ้นี่
โอ้
แม่งพากูมาหาเองเลยสัตว์
โอ้ โอ้ ครับ
แม่งเอ้ย
กูอยู่ไหนเนี่
ร้อนๆเลยไหมร้อน
ย
เฮล เฮล
ไอ้เหี้ยตลกปะเนี่ย
ๆร้อนเลยไหมแปมไอ้ไหนแปมอยู่ไหน
โอ้ยกูว้าลงมากูว้าลงมาช่วยด้วยช่วยด้วย
กู กูมีแต่ กูมีแต่ตูด
กูว้าลงมา
เออขึ้นไป
แล้วมีประตูเหี้ยเกตออกอยู่ไอ้สัส
โอ้ยกูว้าลงมาอีกแล้ว
เออเออขึ้นมาแล้ว
มึงเล่นไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ยมึง
ไอ้แบบมึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อมาอะไรเงี้ย คือยกกูจะว้าลงมาอีกแล้ว
ดีนะกูยังไม่ได้ช้าไป
กูเอารถมาจอดละ
ไหนรถกูอะ
นั่นไงข้างหลังมึงอะ
แล้วกูต้องขับลงไปเหรอ
เออ
ไม่พ่อไง
ไม่มึงขี่มึงมึงกดขี่รถได้ป่ะเดี๋ยวกูขี่มึงอยู่บนรถนะ
ไม่เดี๋ยวกูขับลงไปเอง
เออ
ฟี
ขับถอยหลังดิ
เวอร์เย่ตื้อดึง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 
เออบินมาแล้ว ตายไปนั่นไอ้
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย กูบอกแล้วรถกูแรงกูมาถึงแม่น้ำแล้วเนี่ย
ไอ้แปะอยู่ไหนที่เนี่ย
แบบปล่อยแม่งตายเหยไอ้เหี้ย
บินเล่นอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้แปะมันเจอนกยัง
กูยังไม่เป็นไร
มึงเจอมอนออฟไฟมึงยังสกุลมึงอะ
เจอแล้วกูเจอเป็นพันปีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอมานานมาก
เออดีแล้วดีแล้ว
เจอมานานมาก
เอ้ย
ดูดูกูจะส่งทีมกู้ภัยไปช่วย
โอ้ กูจำได้ว่าตามน้ำไปเรื่อยๆมันจะเจอนี่ปะเราจะเจอบ้านเราปะ
ไม่ไหวแล้ว
เป็นบ้าน
อ๋อนี่ไงศพกูอยู่นี่โอ้โหขอบคุณครับยังมีชีวิตอยู่ตัวของฉัน
ทาง แล้วบอกเจอศพ <laughs> บอกเจอศพแล้วมีชีวิตอยู่คือยังไงวะ
เฮ้ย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  ไม่รู้เหมือนกัน
กูไม่เข้าใจเลยแต่
ขอบคุณมากที่ของยังไม่หาย
อืมกูเองไม่ต้องขอบคุณหรอก
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าแมนต้าแฟนต้าอันนี้อร่อยจริงตืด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 
ทำไมแฟนต้ามันต้องเป็นเพลงไอติมบัวไว้สัตว์
<laughs> อย่าโกรธเลย
กูนึกไม่ออกไอ้เหี้ย
อย่าโกรธเลย
ตืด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  เฮ้ยได้แล้ว
ไม่
เอ้ยไอ้แป๊บ
ใช่ อะไร
มึงดูในทะเลน้อง
ไหนวะ
เนี่ยตัวแรงมาแล้วเนี่ยของจริงเลยเนี่ย
เหี้ยแล้ววะนั่นน่ะ
เห็นว่า
เหี้ยไม่ขี่เป็นเจ็ตสกีเลยไอ้สัตว์
นี่
มันขี่บนบกได้ปะวะ
ขี่ไม่ได้ต้องโดดต้องโดดข้ามเอา เอ้ยชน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 
ไอ้เหี้ยกูเห็นฉลามอย่างนั้นแล้วกูอดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหวว่ะ ขอสักทีเถอะวะ
ฉลามไงฉลามแบบฟลิปโชว์มึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เมนตาฟิต
ไม่ใช่ไม่ใช่มอนฟิช มีมอนวอเตอร์เอ้ยโลมอนเหรออ๋อโลมอน
เออนี่ไง กับโลมอน
โดเรมอนไง
โลมา
ควายเอ้ยแม่งตาย
<laughs>
หมาเย็ดแม่
เออมันมีมอนด้วยนี่หว่า
เฮ้ยโลมอนไปแล้ว
เฮ้ย
โรมอนไป
มึง
เออ
ไหนอะ
ไปไหนก็ไม่รู้
ไอ้
ใครอะ
เหี้ยเออไอ้สัส
ไอ้หมา
เฮ้ยมึงดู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 
มึงเข้ามาปาดกูทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ดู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  กูขึ้นบกแล้ว
มันจะตายมันจะตาย
กูดูกูบอกแล้ว
มันจะตายมันตายมึงทำเหี้ยอะไร
เอาแล้วจ้ะ
โอ้
มอ
โลมอนหายมอนฟรีก็ตายไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย ออกมาออกมา
มันจะตายแล้ววะ
ตายมึง
อุ้ย
เออ
เอาเรียบร้อยตาย
มันเกย
อ้าว
เออ
ตื้นมาแบบศูนย์ศูนย์จุดสองมิลน่ะแม่งตายเลยไอ้เหี้ยมอนตายไอ้สัตว์เอ้ย